ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยวจะพามาชม Nissan Kicks e-Power Star Edition นะฮะ แล้วก็มาเฉพาะสีดำด้วยนะ เพราะว่า ท้องฟ้ายามมืดมิดนะ ถึงจะเห็นดวงดาว นี่หลักการของเขา นี่คือ Star Edition จ่ายเพิ่ม 30,000 บาทจากตัว VL นะฮะ Kicks เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างจะ น่าสนใจมากที่สุดรุ่นหนึ่งและของ Nissan ประเทศไทยตอนนี้นะครับ เพราะว่าเป็น e-Power เติมน้ำมันเข้าไปเครื่องยนต์ไปปั่นไฟนะฮะแล้วก็ไปเก็บที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หลังจากนั้นมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะดึงไฟไปใช้ในการขับเคลื่อนรถ 2 ล้อหน้านะครับ เรื่องการขับขี่เรียกได้ว่าจัดเต็มเลยนะ มันจริงๆ เพราะว่ามันวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ และตัวนี้เป็น Kicks Gen 2 ในประเทศไทยแล้วนะครับ เป็น e-Power Gen 2 เรียกอย่างนั้นดีกว่านะ มีการ up size ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้า เพิ่มไซส์ของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ทำให้อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันเล็กลงมา นี่ ตัวนี้ได้อะไรเอาสีดำของตัว VL มาแต่งนะครับ ดูครับ สีดำแบบนี้เลยนะฮะ ล้อลายนี้ สติกเกอร์เฉพาะรุ่น เนี่ย สีดำคาดเงินแล้วก็มีสติกเกอร์ Star Edition นะครับ นี่ สปอยเลอร์มีสติกเกอร์ตกแต่ง ด้านท้ายใต้คำว่า Kicks มี badge มาให้ด้วยว่าเป็น Star Edition รุ่นพิเศษนะครับ ดูทำสี diffuser มาแบบนี้เลย แล้วก็เป็น e-power นะความเป็น VL นะตัว ไฟท้ายเนี่ยเขามีคาดตัวทับทิมเนี่ยตกแต่งมาให้เลย ครบเหมือนกันนะ ในเรื่องของอุปกรณ์การใช้งานนะครับเขามีหมดนะกล้องรอบคัน ICC ของเขาคือค่ายอื่นเรียก Adaptive Cruise Control นะครับ นี่ คันเกียร์ไฟฟ้า เพราะว่าเป็นตัว Kicks e-Power Gen 2 แล้ว แล้วก็หัวหมอนปักคำว่า Star Edition นะบันไดขึ้นรถกันรอย นะเป็นเฉพาะรุ่นเลย Kicks Star Edition นะครับ ก็เอามาเสริมเพิ่มความสดใหม่ แต่ท็อปจริงๆของมันเนี่ย มันก็ยังเป็น Autech อยู่นะ เพราะว่า Autech เนี่ยมันเป็นสำนักแต่งคู่บุญของ Nissan เขานะครับ Autech เขาก็จะมีการดีไซน์ มีทีมดีไซน์รถเฉพาะ เพราะว่า Autech อ่ะมันเป็นทีมแข่ง Super GT อยู่แล้วแต่เดิมนะครับ ซึ่งทาง Nissan Motor Corporation เขามีหุ้นอยู่เนี่ยตัวนี้ ท็อปจริงๆของ Kicks ต้องรุ่นนี้เนี่ยมีคำว่า Autech เป็นชื่อทีมแข่งแล้วก็เรื่องการดีไซน์รถของเขาก็จะมีเฉพาะรุ่นเนี่ยชุดตกแต่งอันนี้เฉพาะรุ่น Autech นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างขายดี สมรรถนะนี่เกินล้านแต่ราคาขาย 980,000 เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเขา upsize แบตลิเธียมไอออนขึ้นมาเป็น 2 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยมันก็ทำให้ตีนปลายไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับอัตราบริโภคเชื้อเพลิงดีนะต้องพูดว่ามันยังต้องเติมน้ำมันแต่การขับเคลื่อนของมันเนี่ยวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลักเครื่องยนต์ขนาดเล็กทำหน้าที่ปั่นไฟเท่านั้นนะครับ เพื่อนผมใช้เยอะรุ่นนี้สวยเลยหลายคน happy นะฮะ ใครที่ชื่นชอบศึกษามาดูไว้ผมจะบอกว่าในอนาคต เดี๋ยว Nissan เมืองไทยเนี่ย จะมีรถที่เป็นเทคโนโลยี e-power เข้ามาอีกหลายโมเดล หลายคนตามข่าวก็น่าจะพอเดาได้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องนี้ฮะ เครื่อง 3 สูบทำหน้าที่ปั่นไฟ นะครับแล้วก็ไปปั่น generator นะฮะ แล้วก็มีอินเวอร์เตอร์นะครับ ดึงไฟไปเก็บที่แบตลิเธียมไอออน ประหยัดน้ำมันพวกนี้ระดับ เกิน 20อะครับ 23-25 กิโลเมตรต่อลิตร Nissan เขาอาจจะเคลม 26.3 แต่มันก็อยู่ที่การขับขี่ นี่คือ layout เนี่ยเติมน้ำมันเข้าไปในถัง นะครับแล้วก็ปั๊มก็จะปั๊มน้ำมันไปที่เครื่องยนต์ ปั่นไฟ ค่อนข้างจะเฟี้ยวนะครับสำหรับ e-power เล่นได้เป็นรถ Nissan ที่เล่นได้เลยนะครับ รถขับดีแม้ว่าช่วงล่างด้านหลังเป็นคานนะแต่การขับขี่ค่อนข้างจะนิ่ง แรงด้วยนะครับเพราะว่าวิ่งด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็เซอร์ไพรส์ในงานนี่เลย Nissan Hyper Tourer ตัวนี้เป็นคอนเซปต์ไฟฟ้าแต่เป็นตัวรถตู้เขาเปิดที่โตเกียวโมบิลิตี้นะครับ Japan Mobility หรือโตเกียวมอเตอร์โชว์เดิมเมื่อปีที่แล้วเอามาโชว์เมืองไทยแล้วเป็นประเทศแรก Hyper Tourer อนาคตเนี่ยมันก็จะเป็น Nissan เอลแกรนไฟฟ้านั่นเองนะหลายคนเข้าใจผิดคิดว่ามันจะเป็นเซเลน่าไม่ใช่นะครับมันเป็นเอลแกรนไฟฟ้า สุดเลยคันนี้ เท่มาก นะฮะ เขาจะมีโชว์มีเปิดประตูให้ดูในแต่ละวันนะครับ ข้างในมันล้ำไปเลยครับ หลุดโลกไปแล้วนะครับ อนาคต Nissan จะมีแต่รถไฟฟ้านะแต่ช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันก็ยังต้องใช้ e-power กันอยู่นะ ก็มาลองดูได้ ผมบอกไว้แอบบอกพวกเราตรงนี้เลย นะมันจะไล่มาเร็ววันนี้นะครับแฟน Nissan เยอะอยู่แล้วเดี๋ยวรอดู Nissan ไม่ไปไหนนะฮะในเรื่องของสินค้าใหม่ๆแล้วก็ e-power เนี่ยเขาเน้นเลย แต่ถ้าวันนี้เราต้องการรถใช้งานเขาก็ยังมีอยู่ กระบะ Navara เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ตัวถูกก็เป็น single turbo นะฮะตัวแพงก็เป็น twin turbo นะครับเทอร์โบคู่แล้วก็รถใช้งานสุดคุ้มแห่งยุคอีกรุ่นหนึ่งก็ Nissan Terra นะครับเป็นรถ 7 ที่นั่งรถ PPV นะจ่ายเงิน 1.5 ล้านอย่างคันนี้เนี่ย 1,555,000 บาทได้ตัวท็อปขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ 7 speed เลย นะแต่งมาจากโรงงานแบบนี้ก็ยกเว้น Roof เต็นท์ของ Thule นะครับโคตรแพงนะแบรนด์นี้โคตรแพงเลยแบรนด์สวีเดน Terra นี่แรง โอ้โหแรงติดเท้าขับมันมาก ทางไกลหัวเหยียบ ว่ากันเดิมๆ200 นิ่งๆนะสำหรับ Nissan Terra เรื่องความแรงน่ากลัวจริงๆน่ากลัวตั้งแต่ gen ที่แล้วนะครับเครื่อง Nissan พอมาเป็นเครื่องตัวนี้เครื่องดีเซล 2.3 ลิตรโหดเข้าไปใหญ่ นะครับแล้วก็ คนนี้รถใช้งานครับ เนี่ยตัวนี้ Almera Turbo นะครับพันเทอร์โบ100แรงม้าก็มาลองดูได้สอบถามแคมเปญโปรโมชั่นนะครับสู้ทุกทางนะฮะแคมเปญค่อนข้างแรง Nissan Pro 4X ตัวนี้ก็สุดคุ้มอีกรุ่นหนึ่ง โชว์ชุดแต่ง Thule นะครับเป็น partner กับ Nissan นี่เดิมๆนะครับ เดิมๆของ Nissan Pro 4X เนี่ย ได้ล้อออฟโรดสีดำ มาพร้อมยางโยโกฮาม่า Geolandar เป็นยาง all terrain มาจากโรงงานนะครับได้แบบนี้เลย ลุยดีมาก รถยังไม่สูงนะครับเพราะว่า ตัวท็อปเขา คือทุกตัว แหนบด้านหลังอยู่ใต้เพลานะก็จะเป็นแบบรถที่ เน้นใช้งานเน้นบรรทุกหนักนะครับหลายคนบอกว่าขับดีเพราะว่ามันซิ่งนะตัวนี้1.1 ล้าน ได้แบบนี้เลยนะครับ ก็ยกเว้นหลังคานะอันนี้เขาแต่งให้ดู เนี่ยตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับอ่ะ นี่เปิดห้องเครื่องพอดีเลยขอดูหน่อย นี่คือเครื่องดีเซล 2.3 ลิตรนะครับ แล้วก็มี บายพาสนะครับ ไปปั่นเทอร์โบลูก 2 ได้เลย นะมี blow off valve เรียบร้อย boost หนักจริงๆ คันนี้ลื่นๆเลยนะครับสำหรับ Nissan 2.3 ลิตร twin turbo นะครับ ปวดมากเสียงเครื่องนี่โหเร้าใจจริงๆ นะ ส่วนรถขายก็มีหลายสไตล์เขาแต่งให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นชุดแต่งนะ นี่ Nissan Almera Turbo คันนี้ ราคารถเนี่ยมัน 650,000นะฮะไปได้ทั่วไทยเพราะว่าเติมน้ำมันอย่างเดียว นะให้ดู ตอนนั้นเราก็ลองขับแล้วนะคันนี้ สีสันข้างในค่อนข้างสวย นะครับโลโก้ใหม่แล้วด้วยนะตัวนี้เป็นชุดแต่งรอบคันของ Nissan นะครับ นี่ลายเบาะเขาปรับมานะครับตอน Minor Change นี่ฮะพร้อมใช้งานเลย ง่ายๆลองสอบถามแคมเปญโปรโมชั่น ส่วนลดปังๆเลยนะครับในงานมอเตอร์โชว์นะ ก็มาลองดูได้นะครับ Nissan ก็มีรถ เขาเรียกว่ารถพร้อมใช้งานนะครับ ทุกวันนี้เราก็จะตื่นเต้นกับรถไฟฟ้านะแต่เขาก็จะมีรถน้ำมันรถ e-power สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมไปรถไฟฟ้านะครับผมมองว่า Nissan ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะ ที่ยังเล่นได้ยังเป็นตัวเลือกสำคัญนะครับ ลองดูและรถอีกโมเดลหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะแนะนำเลยก็คือ Nissan Kicks e-Power นะสำหรับคนที่ ชอบรถเล็กนะมันคล่องตัวขับง่ายบางคนบอกโอ้โหทุกวันนี้นะ ทางเลือกมันเยอะมากมันมีคนที่ต้องการรถเล็กมีจริงๆครับ เขาเบื่อที่จะขับรถใหญ่จอดก็ยากนะรถอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างจะขับดีแล้วเดี๋ยวในส่วนของ Star Edition ผมไม่รู้ว่าเขาจะมีรถ test ไหมนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบ รุ่นตกแต่งพิเศษถ้ามี เดี๋ยวเราเอามาจอดถ่ายสวยๆเรื่องการขับขี่มันต้องเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าพื้นฐานมันก็คือ VL เติมสปอยเลอร์เหมือนตัว Autech นะครับแล้วก็ใส่สติกเกอร์พวกนี้แต่ถ้าเอาไปจอดเท่ๆนะฮะเหมือนตอนที่เขามี Sky Edition สีน้ำเงินจำได้ไหมตอนนั้นขายค่อนข้างดีขายสวยด้วยขายดีด้วยวันนี้มาเพิ่มนะครับเป็น Star Edition นะครับถ้ามีรถ test แล้วไม่พลาดเอามาถ่ายทำให้ดูแน่นอนนะก็ฝากไว้อีกแบรนด์หนึ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเสถียรภาพนะฮะในตัวองค์กรแล้วก็ตัวรถเทคโนโลยีค่อนข้างเสถียรไว้ใจได้นะครับอีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Nissan ครับ มาลองดูสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นกันได้นะครับสำหรับผมมินจาก DriveAutoBlog ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ